Married to the game, married to the game. I'm married to the game, married to.
2-3 ปีที่ผ่านมาครับแบรนด์ฉางอันเป็นที่รู้จักในฐานะแบรนด์รถอเนกประสงค์ไฟฟ้าครับนั่นก็คือรถที่อยู่ข้างหลังของเราแล้วครับกับ deepal S07 ครับปีที่ผ่านมาเขามีการปรับอัปเดตตัวรถรุ่นนี้ให้น่าสนใจมากขึ้น เรามาชมกันครับว่า deepal S07 เวอร์ชัน 2025 จะเป็นอย่างไรครับ
I'm married to the game, married to the game. Put me in the game, coach. I'm going for a touchdown. I'm grinding every day. I'm
ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆ หน้าตารถเนี่ยมันจะคล้ายๆเดิมเลยแหละไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนักนะมันยังเป็นรถ compact crossover ขนาดตัวรถอยู่ประมาณ4เมตร7จุดเด่นของเขาก็คือฐานล้อยาวถึง 2,900 มิลลิเมตรด้วยกันครับหน้าตารถก็จะเป็นแบบนี้นะครับบางคนบอกนี่ใหม่แล้วใช่ไหมแล้วดูยังไงว่าใหม่ดูอย่างนี้ครับดูที่ตรงนี้ขอบกันชน ตัวเดิมเนี่ยขอบกันชนมันจะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมันรู้สึกมันจะเป็นสีเงินตอนนี้มันเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วว่าง่ายสีตัวรถเป็นแบบไหนชายกันชนตรงนี้จะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่ารายละเอียดเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมทุกประการเลยไม่ว่าจะเป็นนี่นะ Daytime Running Light แบบนี้นะครับไฟหน้าตัวจริงอยู่ตรงนี้อีกแล้วเนี่ยเราจะเห็นอเนกประสงค์ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยทำเป็นหน้ามู่นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าแหลมๆนิดนึงแล้วก็ขอบฝากระโปรงนะครับเขาจะทำเป็นแบบสปอร์ตมันจะมีช่วงของเส้นขอบนะขึ้นไปแบบนี้นะครับทำให้รถคันนี้ดูเท่จริงๆนะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าไอ้ความเป็น Deepal เนี่ยนะมันเน้นในเรื่องของความเป็นหลักการอากาศพลศาสตร์ค่อนข้างสูงเพราะว่าไอ้เส้นตรงนี้เนี่ยมันมีวัตถุประสงค์2อย่างผมพูดไปในหลายคลิปแล้วก็คืออย่างแรกก็คือช่วยในคุณกะระยะนะครับอย่างที่2ก็คือช่วยรีดอากาศนะครับเส้นแหลมๆตรงนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้การรีดอากาศแบกลมอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ก็ยังมีนี่ด้วยครับ ช่อง Air Curtain นะครับช่อง Air Curtain ของเจ้า Deepal เนี่ยมันจะแตกต่างนิดนึงคือปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่องปุ๊บแล้วคุณจะเห็นได้จากทางด้านหน้าแต่ของ Deepal อ่ะไม่เขาจะทำเป็นเหมือนมีบังลมอย่างนี้นะครับซึ่งจะอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆตรงเนี้ย มันจะบอกว่ามันเคยเห็นรายละเอียดแบบนี้ในรถญี่ปุ่นครั้งแรกๆเหมือนตั้งแต่แหวกลมแล้วก็รีดลมไปทางด้านข้างด้วยนั่นเองด้านข้างของตัวรถคันนี้ก็จะน่าสนใจด้วยล้อลอยขนาด 20 นิ้วนะครับลวดลายก็จะเป็นแบบนี้ไม่ได้ต่างจากรุ่นเดิมนะครับแต่ว่างวดนี้เนี่ยที่ผมสังเกตข้อหนึ่งก็คือยางตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะตอนนี้เป็นยาง Dunlop Sport Max 050 นะครับขนาดยางก็คือ 25545 R20 ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นรถ compact crossover ให้ยางใหญ่ขนาดนี้และจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ย แรงบิดก็ไม่ได้เยอะด้วยนะแรงบิดของเขาเนี่ยอยู่ที่320 นิวตันเมตรนะครับซึ่งถามว่าให้ยางถึง 255 ถ้าเป็นในอดีตเนี่ยมันก็คือยางแบบรถสปอร์ตแล้วนะแต่ตอนนี้ให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่พอสมควรแน่นอนคุณต้องอ่วมแน่เวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนยางในครั้งต่อไปนั่นเองครับในส่วนของรายละเอียดอื่นๆก็จะเรียกว่าเหมือนเดิมเลยขอบนะครับซุ้มล้อ เป็นงานดำดิบนะครับเช่นเดียวกับชายล่างนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยช่วงชายตรงนี้เขาก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำมาแล้วนะครับมือจับเปิดประตูเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาเล่นเรื่องของหลักการอากาศพลศาสตร์นะครับก็คือเป็นมือจับแบบซ่อนแบบนี้โครงรถถ้าคุณดูรวมๆคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโครงรถแบบที่ เหมือนสปอร์ตนิดนึงคือมันจะลาดเทมาตั้งแต่ประมาณเสา B นะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เทสุดๆนะครับแล้วก็ด้านหลังมีสปอยเลอร์หลังแบบ Dual Wings นะครับคือมันจะทำเป็นแบบนี้ มันเป็นชิ้นเดียวแหละ แต่ว่าพอเรามองปุ๊บมันจะเป็นขอบที่แบบมีการลาดเทเข้าหากันนะครับ ซึ่งรถจีนชอบมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือท้ายของรถคันนี้นะครับ แม้จะเป็นเอวอเนกประสงค์แต่ก็เป็นท้ายที่มีเอว ก็คือว่ามันไม่ได้ตูดตัดเป็นแฮชแบ็กเลย มันจะเป็นเหมือนกึ่งคูเป้นิดนึงนะครับ มี diffuser มาให้นะครับ ตรงชายล่างตรงนี้เป็นงานดำดิบ แต่ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ใช้งานได้จริงๆ ทีนี้เรามาดูภายในของเจ้า S07 กันบ้างนะครับ คือจริงๆแล้วภายในเนี่ย มันมีภายใน 2 สีนะครับ ก็คือภายในสีดำกับสีนี้นะที่เป็นสีแทนนะรถที่เราได้มาเป็นสีแทนนะครับ ก็ต้องบอกว่าภายในของเขาเนี่ยก็จะเป็นชุดหนังทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหนังเจาะรูด้วยนะครับ คือทำลวดลายตรงนี้เนี่ยเขาทำให้เหมือนแบบพวกดวงดาวอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้เป็นคอนเซปต์ของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย2ก้านแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกระบบ ดูตรวจสอบนะครับของผู้ขับขี่นะครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งของ S07 ที่ผมอยากจะบอกก็คือนี่เลย กระจกทุกบานเขาเป็น 2 ชั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ในรถจีนอ่ะไม่ค่อยเห็นนะ แต่เนี้ย S07 เขาค่อนข้างใส่ใจนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือ คอนโซลกลางเป็น dual layers นะครับ แต่ว่าช่องเก็บของใหญ่มาก ผมอยากบอกว่า ช่องเก็บของเนี่ยเป็นแบบ butterfly ด้วยนะ นี่ไม่ค่อยมีค่ายไหนทำนะครับ ก็คือเปิดตรงกลางแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะ ช่องเก็บของใหญ่มาก นี่ผมยัดอุปกรณ์กล้องทั้งหมดที่เราใช้ลงไปในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็จะมีรายละเอียดการตกแต่งอย่างเช่น ลายไม้ครับ คือลายไม้เนี่ยมันมีแต่มันไม่ได้เยอะมาก แล้วก็พอเรานั่งลงมาปุ๊บ นะชุดจอ 15.6 นิ้วตรงนี้นะครับเขาจะหันเข้าคนขับนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบ sunflower ก็คือว่าหันซ้ายหันขวาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยที่ให้มาแล้วก็อ๋อรถคันนี้ล้านกว่าบาท แต่มี head up display ด้วย แต่ว่าตอนนี้ผมปิดอยู่ อื่นๆที่เป็นจุดที่น่าสนใจอย่างเช่นนี่ครับ กระจกมองหลังแบบไร้ขอบนะครับ แล้วก็ นี่ขาดไม่ได้เลย หลังคา panoramic glass roof เห็นไหมมีมาให้แล้วนะรถคันนี้ นี่แล้วก็เปิดได้ใหญ่ถึงตอนหลังเลยนะครับ จริงๆ รายละเอียดพวกนี้ผมว่าเพื่อนๆก็คงได้รับชมรับทราบไปอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมกระจกแต่งหน้าอย่างเงี้ยคือมันเป็นรถที่มีออปชั่นครบนะครับ ถ้าคุณจะถามว่าแล้วมันขาดอะไรในรุ่นนี้นะ ผมบอกเลย มันมีอยู่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกก็คือ ช่อง USB ครับยังเป็น Type A อยู่ไม่เป็น Type C นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แอบเสียดายนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมว่าเป็นไฮไลท์เลยคือรถคันนี้มีระบบปรับอากาศ 3 โซนครับ ตอนหลังเนี่ย ผมก็เคยรีวิว S07 ไปแล้ว ตอนนี้มันก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วรถคันนี้ บอกก่อนนะ มันมีขนาดฐานล้อนะครับ ความยาวอยู่ที่ 2,900 มิลลิเมตรทำให้เนี่ยช่วงพื้นที่legroom เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มันเป็นรถที่นั่งค่อนข้างน่าสบายจุดเสียของมันอย่างหนึ่งหรอก็คือที่รองนั่งอ่ะมันแอบสั้นไปหน่อย แล้วก็ บางคนเนี่ยนะครับอย่างเดือนเนี่ยเขาจะคอมเมนต์ว่ามันเป็นที่นั่งแบบหลุมไปนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมคือคุณจะสังเกตได้ว่าเราอะนั่งแล้วค่อนข้างที่จะแบบเหมือนตัวเราเนี่ยถูกย่อลงจากพื้นที่โดยสารตอนนั้นข้อดีคือ มันมีพื้นที่เหนือหัวเยอะ ข้อเสียคือ คุณจะรู้สึกว่าคุณนั่งแล้วจมนะครับแต่ว่ามันก็เป็นท่าที่ โอเคนะสำหรับใครที่เป็นสายครอบครัวนะครับคือ ข้อดีของการนั่งเตี้ยเนี่ยคือมันทำให้ศูนย์ถ่วงเราอะต่ำนี่อย่างที่บอลบอก legroom เหลือเฟือมากแล้วไม่เพียงเท่านี้ห้องสัมภาระท้ายก็ใหญ่ด้วยจุของพอสำหรับทุกคนเอาสำหรับผมในทริปนี้นะคือจุโกคาร์ทมาให้นิวตันเล่นเนี่ยเปรียบเทียบกับรถที่ใช้ประจำก็คือ Subaru XV นะยกใส่แล้วรู้สึกมันแน่นๆแต่ยกใส่คันนี้เหลือแถมเอาสไตเดอร์มาได้ด้วย โอเคครับไม่รอช้านะเรามาลองขับกันเลยครับ New Deepal S07 ผมเคยขับตัวก่อนไปแล้วนะในช่วงของการเปิดตัวแบรนด์ Changan นะครับแต่ตอนนั้นเราได้ test ในสนามนะแต่ว่าพอได้มาลองขับรุ่นนี้เนี่ยเทียบกับตัวที่ผมเคยขับนะตัวนั้นน่าจะเป็นปีประมาณ 2023 ได้แหละนะก็ คือผมว่าจุดที่ดีขึ้นชัดเจนก็คือช่วงล่างแบบที่เขาบอกไปนะครับแล้วก็นอกจากการอัปเกรดช่วงล่างแล้วเนี่ยมันก็มีการอัปเกรดแบตด้วยทบทวนเรื่องของพละกำลังการขับขี่นิดนึงนะครับ S07 เนี่ยก็จะเป็นรถ SUV นะครับที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ามอเตอร์ติดตั้งทางด้านล้อหลังนะครับพละกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 258 แรงม้าแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 320 นิวตันเมตรถามว่าแรงบิดสูงสุดเยอะไหมตอบเลยว่าเยอะนะครับแต่อาจจะไม่เท่ากับอย่าง bZ4x นะครับหรือรถที่เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อน2ตัวนะครับก็คือตัวนี้มันเป็นขับเคลื่อนตัวเดียวเท่านี้ถามว่าเยอะไหมตอบเลยว่าเยอะแน่นอนนะครับ แบตเตอรี่นะครับก็อย่างที่บอลบอกไปนะก็มีการปรับปรุงนะครับโดยปรับปรุงในส่วนของแบตเตอรี่นะครับจากเดิมนะมาเป็นแบตเตอรี่รุ่นลูกใหม่นะครับขนาด 68.8 กิโลวัตต์ให้ระยะทางนะครับสูงสุดอยู่ที่ 485 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะถือว่าเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลใช้งานจริงผมว่าน่าจะมีสักประมาณ300 กว่าๆเนี่ยได้อยู่นะครับ300 กว่าๆถ้าคุณนึกไม่ออกว่าไปไหนได้ก็ประมาณสัก เอากรุงเทพเนาะไปถึงสักประมาณ นครสวรรค์กำแพงเพชรเนี่ยได้อยู่โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็พูดตรงๆเลยว่านี่เป็นการปรับปรุงที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วนานๆทีเนี่ยเราจะเห็นรถจากประเทศจีนนะครับที่เขาเน้นว่าต้องปรับปรุงช่วงล่างต้องปรับปรุงแบตเตอรี่หรือเน้นไปที่ performance โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่านี่คือการ change หรือการเปลี่ยนที่ค่อนข้างดีอัตราเร่งเนี่ยนะครับรถคันนี้เนี่ยแม้จะใหญ่ยักษ์ขนาดนี้นะแต่ว่าอัตราเร่งของมันเนี่ยผมไป test แล้ว0ถึง100เนี่ยเขาได้อยู่ประมาณ8วินาทีนะครับแล้วก็80ถึง120เนี่ยอยู่ที่ประมาณ5วินาทีสำหรับการใช้งานครอบครัวเล็กๆอย่างผมนะที่มีพ่อแม่ลูกนะครับครอบครัวเดี่ยวแบบนี้เนี่ยก็ตัวเลขประมาณนี้ทำได้ดีอยู่ประมาณนึงเลยนี่จุดที่ เขาปรับปรุงเนี่ยอย่างที่บอลบอกไปนะตั้งแต่เริ่มทดสอบเลยเนี่ยนะครับมันคือเรื่องของช่วงล่างครับช่วงล่างเนี่ยเขาปรับปรุงอะไรเขาไม่ได้บอกเราแต่เขาบอกว่ามีการปรับปรุงใหม่จูนใหม่ให้มันเหมาะสำหรับสภาพถนนเมืองไทยคืออย่างนี้คือเดิมทีเนี่ยรถมันมาจากจีนเนี่ยสเปคจีนเนี่ยช่วงล่างเขาจะทำมาติดนุ่มรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถสันดาปที่มาจากจีนโดยตรงเนี่ยส่วนใหญ่ทุกรุ่นจะมาแนวนี้หมดคือติดนุ่มนิดนึงถามว่าทำไมเพราะว่าถนนเมืองจีนเนี่ยนะครับเขาเป็นถนนลาดยางแล้วเขาค่อนข้างเรียบรถมันก็เลยไม่จำเป็นต้องเซ็ตให้มันเผื่อสำหรับ ความผิดพลาดต่างๆเช่นหลุม ถนนป้า หรือแม้กระทั่งคอสะพานนะครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่ารถนำเข้าจากประเทศจีนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีช่วงล่างที่ค่อนข้างติดนุ่มแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนเขาชอบสไตล์นั้นด้วยแหละคือนุ่มๆสบายๆขับแล้วนวลๆไปเรื่อยๆช่วงล่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมมาติดมาตั้งแต่ตอนแรกแหละที่ผมได้มีโอกาสลอง S07 ในสนามนะครับคือรถขับดีทุกอย่าง handling ดีอะไรดีแต่คำว่า handling ดีเนี่ยผมหมายถึงพวงมาลัยพอมาคุยกันเรื่องช่วงล่างปุ๊บช่วงล่างมันดูจะออกจะอ่อนไปนิดนึงเนาะซึ่งมันก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจแต่มันไม่ได้น่าสนใจหรือว้าวมากขนาดนั้นกลับมาที่ตัวนี้ปี 2026 มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของช่วงล่างบ้างผมบอกเลยช่วงล่างตัวนี้ติดสปอร์ตมากขึ้น คือส่วนหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่าที่เขาต้องเซตช่วงล่างใหม่เนี่ยเพราะแบตนะครับแบตเนี่ยแม้ว่ามันจะใหญ่ขึ้นอีกแค่ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ว่ามันก็ทำให้เรื่องของ balance น้ำหนัก เปลี่ยนไปเขาก็เลยคงเซ็ตช่วงล่างตามด้วยนะครับอย่างตอนนี้ผมขับอยู่บนถนนสายเอเชียนะอาจจะใช้ความเร็วไม่ได้มากครับ 75-80 ตามการจราจรข้างหน้าไปเนี่ย มันก็จะมีจังหวะที่แบบเป็น bumpy อยู่บ้างนะครับคือมีแรงสะเทือนที่คุณสามารถสัมผัสได้นะ เนี่ย ตึก อาการ bump และ rebound หรือยืดและยุบของช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างเร็ว feel มันสปอร์ตมากขึ้น เนี่ยอย่างเงี้ย คือถ้าคุณเป็นสายครอบครัวชอบรถที่นุ่มสบายอ่ะมาขับตัวนี้อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันแอบกระแทกแอบกระเทือนนิดนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือถามผมผมก็ยอมรับแล้วนะว่ามันค่อนข้างมีอารมณ์แบบนั้นอยู่บ้างเป็นบางจังหวะนะครับแต่ว่า ถ้าเทียบกับตัวเดิมเนี่ยตัวเดิมมันได้ความสบายแต่พอเราขับ ใช้ในการเดินทางจริงๆเนี่ยมันรู้สึกว่า มันดูจะต้องการมากกว่านี้ตัวนี้ firm ขึ้น รู้สึกว่าสปอร์ตขึ้น feel ดีขึ้นนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า มันก็แอบทำให้บางทีรู้สึกรำคาญใจนะครับโดยเฉพาะอย่างนี้ถ้าคุณขับรถไกลๆนะอย่างสมมติว่าคุณขับรถกรุงเทพเชียงใหม่เดินทางไกลเนี่ยแล้วก็เอาครอบครัวไปด้วยเนี่ยนะครับแรกๆเนี่ยก็เฮ้ยโอเคช่วงล่างดีขึ้นนะอะไรเงี้ยพอสักกลางทางสักกำแพงเพชรไปช่วงต่างเนี่ยที่เริ่มมีทำถนนนะคุณจะรู้สึกว่า มันสะเทือนไปไหมอะไรเงี้ยมีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยในระหว่างที่เราวัดอัตราประหยัดเนี่ยนะเราก็มีโอกาสขับรถ100 โลโดยที่ยิงยาวเลยเราเริ่มรู้สึกเลยว่าโห คือแรกๆเราก็ happy นะแต่ว่าพอเราขับไปปุ๊บโอ้โหช่วงล่างแบบนี้ถ้าฉันจะต้องเดินทางไกลยาวๆ ก็มีคิดเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ารถคันนี้ทำได้ดีนะซึ่งมันก็สัมพันธ์กับการเปลี่ยนแบตใหม่และช่วงล่างนั่นคือการเข้าโค้งครับเดี๋ยวผมจะเข้าโค้งให้ดูนะครับตอนนี้ผมอยู่จากถนน ตรงแถวสายพหลนะเดี๋ยวเราจะไปทางถนนสายเอเชีย เอาละ โค้งแรกจะเป็นโค้งขวานะครับ วิ่งสบายๆไหลเข้าไปได้เลย ข้างหน้านิดนึง เร่งหน่อยพี่ โอเคเปลี่ยนเลนครับ แล้วก็จะเป็นโค้งขวายาวๆอีกโค้งหนึ่ง เนี่ยคือแบบเฮ้ยรถมันเข้าโค้งได้ดีมากนะพูดกันไปเยอะละมาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับคำว่ารถอเนกประสงค์และรถครอบครัวนั่นคือเรื่องของการเก็บเสียงครับคือการเก็บเสียงเนี่ยรถคันนี้โดยภาพรวมผมว่า มันก็ทำได้ดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดสำคัญคือภายนอกเขาเนี่ยเน้นไปเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ค่อนข้างเยอะ ในบรรดา SUV ที่เป็นรถอเนกประสงค์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็จะมี Deepal เนี่ยแหละที่ค่อนข้างจะทำเรื่องของ Aerodynamics เยอะมากไม่ว่าจะเป็น Air Curtains นะครับตัววิงหลังนะครับที่เป็น Dual Wings นะครับแล้วก็ท้ายที่เป็นลักษณะเหมือนทรงคูเป้อยู่ประมาณหนึ่งตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่110นี่คือเสียงรบกวนที่ผมได้ครับ หลักๆเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงก็คือเสียงยางอะนะคือเสียงยางเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ในรถรุ่นนี้ถามว่าทำไมเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือรถคันนี้มันใช้ยางนะครับตัว Dunlop SP Sport Max ซึ่งกลายเป็นว่า ยางเนี่ยมันเป็นยางสปอร์ตนะครับมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นยางแบบนุ่มเงียบหรือเป็นยางแบบ touring ที่จะมีเสียงดังรบกวนน้อยกว่านี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บนะเนี่ยอย่างเวลาเราขับเดินทางไกลเนี่ย เสียงมันก็จะมีเสียงแบบ เสียงหมุนของล้ออยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่แก้ได้นะครับแก้ได้โดยที่สมมุติว่าคุณไม่ชอบยางรุ่นนี้ใช่ไหมคุณเปลี่ยนนะครับไปใช้ยางรุ่นอื่นนะครับที่เป็นนุ่มเงียบหรือเป็นสายที่แบบอาจจะเหมาะกับความต้องการของคุณนะครับซึ่งถ้าเป็นยางนุ่มเงียบเองเนี่ยก็ น่าจะเงียบกว่านี้นั่นครับหลังจากลองขับมาพักนึงแล้วนะก็อยากจะพูดเลยอย่างนี้นะมันทำให้ผมแอบนึกถึง Mazda ครับคือทำไมผมกล้าพูดคำว่า Mazda ลงในคลิปฉางอัน deepal S07 คืออย่างนี้เราต้องยอมรับกันตามตรงว่าทั้งฉางอันและ Mazda เนี่ยเขาเป็น partnership กันนะครับในเรื่องของการพัฒนารถนะครับอย่างที่คุณรู้นะเดี๋ยว Mazda 6e เข้าไทยมันก็คือ deepal L07 นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าคันนี้เนี่ยนะครับ deepal S07 เนี่ยนะครับเขาถูกนำไปทำเป็น Mazda ตัว ไฟฟ้าอเนกประสงค์ซึ่งเริ่มขายในประเทศจีนแล้วผมได้ไปดูตัวจริงตอนนั้นผมรู้สึกเฮ้ยว้าวมากนะน่าอยากให้มันมาไทยนะครับแล้วก็เรื่องการจัดการแรงลมเจ๋งกว่าตัวนี้อีกนะแต่ว่าที่เราพูดเรื่องของ Mazda กับ ตัว Deepal ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า ในความเป็น Mazda เนี่ยนะครับมันคือรถที่เน้นในเรื่องของความสมดุลนะคือสมดุลของเขาเนี่ยหมายถึงว่า คุณใช้งานก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแรงเกินไป มันเน้นไปที่เรื่องของการควบคุม handling ซึ่ง deepal S07 เนี่ย มันเป็นแบบนั้นจริงๆ คือตัวใหม่ที่ขายในปีนี้ 2026 เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกเลยว่า เออ มันเป็นรถที่แบบค่อนข้างจะสบายนะครับ มีภาพลักษณ์ที่มีความสปอร์ตนิดนึง ติดสปอร์ตหน่อยๆ แต่ได้เรื่องของความสบายเติมเข้ามานะ เอา ภาษาผมเลยนะ ผมรู้สึกว่าเนี่ย คือรถอเนกประสงค์จากจีนที่ขับได้ดีรุ่นหนึ่งเลย นะ แม้ว่าทุกวันนี้เราจะมีทั้งS5 ใช่ไหม MG S5 ทั้งS07 รุ่นอื่นอีกมาก แม้กระทั่ง BYD sealion อะไรก็ตามที่จะอยู่ในคลาสประมาณเนี้ย แต่พอ S07 ปุ๊บ วันนี้ผมพูดเลยนะว่าเขาแก้เกมออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วทำรถออกมาได้ค่อนข้าง work ไม่แน่นะ ไอช่วงล่างใหม่ที่เซตมาเนี่ย อาจจะได้ไอเดียหรือได้โนว์ฮาวจาก Mazda ไปปรับใช้ก็ได้ครับ บทสรุปครับของเจ้า deepal S07 รุ่นปี 2025 นะครับ ซึ่งก็เป็นรถครอบครัวอย่างที่คุณเห็น เอาลุกสิลูก นั่งทำไมอะลุกเร็ว เนี่ย นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยเขาเล่นชิวๆไปนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว S07 เนี่ยครับเป็นรถครอบครัวจริงๆแหละนะ ผมก็ชอบมาตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวแล้ว แต่ว่าตอนนั้นนะจุดที่ผมมองผ่านไปเลยนะ บอกตรงๆ นั่นก็คือเรื่องของช่วงล่างนั่นเองครับ ช่วงล่างรถคันนั้นในตอนก่อนหน้านี้เนี่ยมันค่อนข้างนุ่ม ถามว่าใช้งานแบบครอบครัวดีไหมคือดีสำหรับใครที่เป็นสายนุ่มชอบแบบรถอเนกประสงค์ที่มันขับสบายๆหน่อย แต่ว่าพอเป็นสายขับแบบเราต้องเดินทางไกล อาจจะต้องผ่านโค้ง อาจจะต้องใช้ความเร็วเนี่ยเรารู้สึกว่าต้องการรถที่ค่อนข้างมั่นใจขับดีประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งณวันนี้ในตัว 2025 เขาปรับช่วงล่างใหม่ให้เหมาะสมกับประเทศไทย เขาปรับแบตเตอรี่ใหม่ มีการชาร์จที่เร็วขึ้นว่าง่ายคือเป็นรถ 400 โวลต์ก็จริง บางคนอาจจะขิงว่า เฮ้ย ยุคนี้ล้านกว่ามันต้องซื้อรถ 800 โวลต์แล้วแต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นเลย เพราะตู้ชาร์จมันพัฒนาไม่ทัน ตู้ชาร์จที่เป็นระดับ 300 กิโลวัตต์จริงๆเนี่ยยังมีอยู่ไม่เยอะ ผมก็ยังบอกตรงๆว่า รถ 400 โวลต์ยังมีประโยชน์ แต่มันต้องเป็น 400 โวลต์ที่มี DC ชาร์จที่ค่อนข้างไวนะครับ DC ชาร์จระดับที่ S07 ให้มาเนี่ยสูงสุด 167 กิโลวัตต์เนี่ยถือว่าเพียงพอแล้ว เพราะว่าตู้ชาร์จส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ประมาณ 125-150 กิโลวัตต์ จุดที่เขาปรับเนี่ยก็เรียกว่าสร้างเสริมให้คุณเนี่ยได้ใช้รถดีขึ้นท้ายสุดราคาครับ ราคารถคันนี้ถูกลง 300,000 บาทเนี่ยใครที่สนใจ deepal S07 เวอร์ชัน2025 นะครับลองไปดูรถตัวจริง แต่จริงๆแล้วลองดูไม่พอนะมันต้องลองขับด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้ว เสร็จงานแล้ว เอ้ย